ชาวเกาหลีใต้เดือด เรียกร้องความยุติธรรม หลังนักศึกษาเสียชีวิตในกัมพูชารัฐบาลโซลห้ามเดินทางบางพื้นที่ กรุงโซล 19 ตุลาคม 2568 สังคมเกาหลีใต้กำลังเต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้าหลังจากเหตุการณ์นักศึกษาเกาหลีใต้วัย 22 ปี ชื่อ พักมินโฮ ถูกพบเป็นศพในพื้นที่ใกล้ภูเขาบกกอ ประเทศกัมพูชา โดยมีหลักฐานชี้ว่าเขาอาจถูกล่อลวงไปทำงานในศูนย์หลอกลวงออนไลน์ และถูกทรมานจนเสียชีวิต ไฟ กระแสโกรธทั่วเกาหลีใต้ เหตุการณ์นี้จุดชนวนให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อรัฐบาลกัมพูชา และการบังคับใช้กฎหมายในประเทศนั้น สื่อเกาหลีรายงานว่าชาวเกาหลีจำนวนมากรู้สึกโกรธและผิดหวังต่อสิ่งที่พวกเขามองว่า เป็นความล้มเหลวของกัมพูชาในการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ ที่ล่อลวงชาวต่างชาติไปกักขังและบังคับให้ทำงานในศูนย์โกง ในสื่อออนไลน์ของเกาหลีใต้ มีข้อความเรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีกดดันกัมพูชาอย่างจริงจังบางส่วนถึงขั้นเสนอให้ตัดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจชั่วคราว จนกว่ากัมพูชาจะสามารถแสดงผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในการจัดการคดี อาคารคลาสสิกรัฐบาลเกาหลีใต้ตอบโต้ทันที รัฐบาลโซลได้เรียก เอกอัครราชทูตกัมพูชา ประจำเกาหลีใต้เข้าพบเพื่อยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการ โดยย้ำให้รัฐบาลพนมเปญต้องเร่งสอบสวนและดำเนินคดีต่อผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด นอกจากนี้ กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ยังประกาศห้ามเดินทางไปยังบางพื้นที่ของกัมพูชารวมถึงเมืองชายแดนโปอีเปต บาเวตอ และบริเวณภูเขาบกกอ ซึ่งเป็นจุดที่พบร่างของพออคอ มินโฮ พร้อมระบุว่ามีคนเกาหลีสูญหายไปกว่า 80 คนในพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับศูนย์หลอกลวงออนไลน์ จับมือ กัมพูชารับปากร่วมมือ ทางฝั่งกัมพูชาออกแถลงการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และให้คำมั่นว่าจะร่วมมือกับรัฐบาลเกาหลีใต้ในการกวาดล้างขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ รวมถึงตรวจสอบศูนย์ทำงานที่ต้องสงสัยทั่วประเทศ อย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์เกาหลีใต้บางรายมองว่า แม้ท่าทีดังกล่าวจะเป็นสัญญาณที่ดี แต่ปัญหาความร่วมมือด้านกฎหมายและการบังคับใช้ในกัมพูชายังเป็นอุปสรรคใหญ่ บอลลูนคำพูด ความเห็นในสังคมเกาหลีใต้ ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนเกาหลีถูกหลอกไปกัมพูชา แต่ทำไมยังไม่มีการป้องกันที่จริงจังความเห็นจากสื่อ รัฐบาลเราต้องช่วยคนที่ถูกหลอกกลับบ้านให้ได้ ก่อนจะมีเหยื่อเพิ่มอีกผู้ใช้งานในดอมฟอรัม ขอให้เด็กคนนี้ได้รับความยุติธรรม และอย่าให้ใครต้องตายแบบนี้อีกความเห็นจากโพสต์ YouTube สำนักข่าว KBS อย่าโทษแต่กัมพูชา เราต้องให้ความรู้กับคนหนุ่มสาวด้วยว่าอย่าหลงเชื่อโฆษณางานออนไลน์ง่าย กลางคอมเมนต์ในจุงกองเดียบู ตราช่างสรุปสถานการณ์ คดีของพอคอ มินโฮ กลายเป็นจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับกัมพูชา และสะท้อนปัญหาอาชญากรรมไซยูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ขยายตัวรวดเร็ว รัฐบาลโซลยืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้เงียบหาย ขณะเดียวกันกัมพูชาก็ต้องพิสูจน์ความจริงใจในการร่วมมือ เพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นจากนานาชาติ